In nineteen oh seven, King Rama the Fifth went out to inaugurate the Northern Railway from Pak Nam Pho to Phitsanulok Province, and also the Eastern Line to Chachoengsao Province. After that, His Highness went to live in Chachoengsao Province, and he had a royal wish to see Saen Saeb Canal. Therefore, he graciously granted the arrangement of the royal barge procession from Chachoengsao Province to return to Bangkok via Saen Saeb Canal route mainly. Today, A Day in Bangkok would like to present the story of King Rama the Fifth, an official visit of Saen Saeb Canal, three important places in the eastern part of Bangkok, which were the boundaries adjacent to Chachoengsao Province.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ วันนี้เราอยู่กับคุณเชิดพันธ์เตียไพบูลย์ซึ่งจะมาบอกเล่าเรื่องราวของการเสด็จประพาสต้นคลองแสนแสบ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ให้พวกเราทุกคนได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณครู ครับก็ถ้าพูดถึงการเสด็จพระต้นของรัชกาลที่ห้าในเส้นคลองแสนแสบครับ
ค่ะ
มันต้องเริ่มจากเรามีการเปิดเส้นทางรถไฟสายภาคตะวันออกในขั้นตอนแรกครับท่านตั้งใจว่าจะเสด็จกลับทางรถไฟเช่นเดียวกันแต่เมื่อท่านถึงฉะเชิงเทราเนี่ยท่านก็เปลี่ยนใจท่านอยากเสด็จประพาสเห็นคลองแสนแสบของเราพอมาถึงหนองจอกนะครับอุดมสมบูรณ์มากไม่เจอวัดเลยเจอวัดเดียว
อืม อืม
ซึ่งก็คือวัด ทรัพย์สโมสรที่เราจะแวะมาเนี่ยครับท่านท่านได้ท่านได้ขึ้นมาที่ที่วัด แล้วก็ท่านก็เลยถวายปิ่นโตหนึ่งปิ่นโตซึ่งปิ่นโตเนี่ยเขียนว่ารศหนึ่งสองแปดเราก็จะพาไปดูปิ่นโตกันแต่อันนี้
อืม อ๋อ
อาจจะขออนุญาตให้ท่านเจ้าวาดเป็นคนเล่านะครับ
ได้ค่ะ
วัดทรัพยาสโมสรนิกรเกษม or วัดคู is located on Liap Wari Road, Nong Jok District. It was established in seventeen ninety-seven in the early Rattanakosin era. It is an old temple which was built well before Saen Saeb Canal was dug.
นมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรโยมจ้า
ครับวันนี้ท่านใกล้คุณครูนะครับแนะนำให้รู้จักกับท่านพระครูเกษตรธรรมรักษ์ท่านเป็นเจ้าวาดของวัดทรัพย์สโมสร
จ้า ก็ขออนุโมทนาบุญ ญาติโยม ส่วนประวัติบินโตนี้ มี ประวัติวัดว่าสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมาทางเรือแล้วก็ได้ขึ้น ท่าน้ำวัดทรัพย์สโมสร ก็ได้ขึ้นมาพบปะกับเจ้าวาด องค์องค์แรกนะองค์ที่หนึ่งนะหลวงหล
ค่ะ
หลวงพ่อปั่นแล้วตอนนี้ว่า ก็ถามเจ้าวาดว่าวัดต้องการอะไรหรือเปล่าเจ้าวาดหลวงพ่อปั่นก็บอกวัดไม่ต้องการอะไรแล้ว ท่านก็เลย ถวายปิ่นโตไว้หนึ่งใบ ที่ท่านเสวยอาหารเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้วยในปิ่นโตเนี่ยไม่มีแล้ว
ค่ะ
แต่นี้ก็เหลือแต่เถาปิ่นโตก็จะมี ตาหม่อมเจ้าอนุพงศ์รอสอ หนึ่งสองแปด ได้ถวายไว้หนึ่งใบ ส่วน พระอุโบสถนี่ก็สร้างปีพศ สองสี่หนึ่งสี่นะเสร็จ
ค่ะ
สมบูรณ์แล้วก็มีพระประธานเนี่ยสมัย พระเจ้าอู่ทองนะ ถอดแบบมาจากอยุธยาแล้วก็มาประสิทธิ์ประสานไว้ในพระอุโบสถ
After we have learned the story of King Rama the Fifth unofficial visit of Wat Sappaya Samosorn Nikorn Kasem, we also continue our cruising along Saen Saeb Canal route to another important mosque which King Rama the Fifth also visited.
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับบังยี
ค่ะ
ครับก็ขอขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเข้าสู่ในอาคารมัสยิดซึ่งมีอายุเก่าแก่ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี
ค่ะ
และเป็นมัสยิดที่ต้องบอกว่ามีมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ วันนี้เนี่ยมัสยิดของเราเนี่ยนะครับถือเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับคนรุ่นหลัง ซึ่งในอดีตเนี่ยในรัชกาลที่ ห้า ที่อย่างที่พี่เมื่อสักครู่ได้แนะนำว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการสร้างอาคารมัสยิดในการรับพระราชทานในเรื่องของหินและทรายในการร่วมก่อสร้างเนี่ยนะครับอันนั้นในขณะนี้เราจะเห็นว่ามัสยิดที่เราเห็นอยู่กำลังปรับปรุงบูรณะเนี่ยนะครับก็จะเป็นเป็นเรียกว่าเป็นโครงสร้างเดิมดั้งเดิมซึ่งที่เห็นอยู่ในภายในอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับพื้นกระเบื้องเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านจะเห็นว่าเป็นพื้นกระเบื้องที่ เรียกว่าสวยงาม
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นกระเบื้องลายเดิม ซึ่งตั้งแต่สมัยในการสร้างครั้งแรก
โอ้โฮ
ครับอันนี้คือเป็นกระเบื้องลายเดิมนะครับถือเป็นเป็นการอนุรักษ์สิ่งที่ คนรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาได้เขาได้สร้างไว้ แล้วก็มันเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของคนรุ่นก่อนๆที่เขาได้
ค่ะ
ร่วมสละทรัพย์ในการสร้างนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ
The current mosque was built as a new building around the old two hundred year old mosque, which has been renovated by preserving the original architecture as much as possibly could, and the remains of the roof of the original building were also made of ancient tiles.
อีกหนึ่งจุดซึ่งเป็นจุดสำคัญก็คือ จุดนี้แหละครับ จุดที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านเสด็จทางชลมารเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ พระองค์ท่านเสด็จทางคลองแสนแสบ ในกำหนดการหมายกำหนดการไม่มี
ค่ะ
ไม่มีที่ท่านจะเสด็จที่นี่ เมื่อเรือพระองค์ท่านเสด็จมาถึงหน้ามัสยิดเนี่ยนะครับ ทุกคนต่างมีความตื้นตันใจ แล้วก็พระองค์ท่านเห็นประสงค์นิกรของพระองค์เนี่ยนะครับ ท่านก็ให้เรือชะลอ และท่านก็จอด ให้เรือจอด และท่านก็ใช้พระหัตถ์ของท่านเนี่ยจับสะพานปูนนะนะเพราะว่าเห็นด้วยกับสายตาของของผมเองเนี่ยนะครับ เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะครับ พระองค์ท่านเสด็จด้วยความฉับฉับไวของพระองค์ขึ้นสู่ ท่าน้ำนะบันไดท่าน้ำของของหน้ามัสยิด และท่านก็ได้เยี่ยมชมในอาคารมัสยิดที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เดินออกหรือเสด็จออกมาหน้าอาคารมัสยิด และท่านก็มาปลูกตะแบกต้นนี้นะครับ
อ
ตอนนั้นืเนี่ยเมื่อ
ม
ยี่สิบ กว่าปีนะที่แล้วเนี่ยนะครับยังต้นเล็กนะฮะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้ เป็นพระบารมีของพระองค์ท่าน แล้วก็พวกเราเนี่ยซาบซึ้งในหัวใจว่าครั้งหนึ่งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยได้เสด็จนะทางทางน้ำแล้วก็มาณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นของเป็นสองครั้งประวัติศาสตร์ที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยได้ได้รับเสด็จพระองค์นะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แล้วก็พวกเราก็ซาบซึ้งนะครับ
The story of King Rama the Fifth unofficial visit is not yet over, so I am going to take you on a cruise to another important temple which King Rama the Fifth also visited. This place is Wat Si Bun Ruang. Wat Si Bun Ruang is an ancient temple which was established in eighteen thirty during the reign of King Rama the Third. There is a principal Buddha image in the ordination hall which was built during Sukhothai period and named Phra Si Sukhothai. It was also known by the locals as Luang Pu Sukhothai. It is a bronze Buddha image in Maravichai posture, and it is a Buddha image which the residents in this area have greatly believed in. In addition, we will also admire the murals presenting the story of Phra Wesandon inside the ordination hall.
คุณผู้ชมคะเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในกรุงเทพมหานครนั้นยังมีอีกมากมายหลายแห่งนะคะ แต่ละจุดนั้นก็จะมีเอกลักษณ์มีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เส้นทางเสด็จประพาสต้นคลองแสนแสบของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ซึ่งเกิดจากการที่พระองค์ท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยพสกนิกร และก็อยากจะมาทอดพระเนตรวิถีชีวิตของพสกนิกรด้วยพระองค์เองค่ะ
ครับใช่แล้วคุณกู๊ดนับเป็นพระมหากรุณาอย่างที่ห่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรของเรานะครับ
วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
Join us and stand a chance to win special prize. Just head to our Facebook page and answer this question. The question of the day is, what is the name of the royal barge that His Majesty King Rama the Fifth used during his unofficial visit of Saen Saeb Canal? ยอดชัยยา ยอดพิมาน Submit your answer to our Facebook, Bangkok Tourism Division. You can also follow us on Facebook, A Day in Bangkok, วันนี้เที่ยวกรุงเทพ and YouTube, Bangkok Tourism Division.